ที่หนึ่ง
เดี๋ยววันที่
เลยไม่ต้อง
นั่งอย่าขยับอย่าขยับ
เขา โอเค
สามเณรอำพล
เอาให้เวลา
เดี๋ยวนะ
10 วินาทีโอเคเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปถ่ายคนเดียว ไหล
สามเณรอำพล
ค่อยเตียนค่อยเตียนเร็วๆเข้ามาเลย
ไปนั้น
หนึ่งสองสาม
ไปไหน
อ้าวเมย์หลบไปหน่อยเมย์
สามเณรรัชนนท์
หลบไปหน่อย
ไป
โอเคครับ
โอเคแล้วเราไปเลยโอเค
เร็วเร็ว
ไหล
สามเณรรัชนนท์ สามเณร
นี่พิเศษนะเนี่ย
ทิติพัฒน์
โอเคครับ
โอเค นี่เป็นลูกเหลนละ
สามเณรคมศักดิ์
มาเลยอ่านต่อมาเลยถือ
นี่ถือส่งให้พระอาจารย์เลยก็จบแล้ว
ไป
โอเค
โอเค เร็ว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 อาจารย์ท่านหิวแล้ว ไป
สามเณรฟิล์ม
ตากล้องมาไวหน่อย โอเค
โอเค
โอเค นี่ได้ถ่ายทุกคนแล้วไม่ต้องอันนี้น้อยใจแล้ว
สามเณรสตายุทธ
โอเค
โอเค สามเณรมาเยอะเลย คุณปตุ้ยขยับไปหน่อยจะติดกล้อง
สามเณรจักรพันธ์
เดี๋ยวใครไม่มีชื่อก็รีบมาจับไปประกาศนะไปประกาศหน่อยนะ
สามเณรธีรศรี
ไป เดินตอนยืนมาใกล้ๆแล้วอ่านชื่อไว้ก่อนเลย
สามเณรณรงค์เดช
โอเค
ไม่วุ่นวายเดี๋ยวไม่ต้องไปถ่ายรูปเดียวแล้วนะ
สามเณรธงชัย
ได้ ก็ถ่ายโอเคอาจารย์จะไปแล้วเร็วๆหน่อย
ได้แล้ว
โอเค
ใจเจ็ดวันละสามี
อัน
สามเณรดานุกรเดี๋ยวให้ธงชัยมารับก่อน
ไม่เป็นไรไม่ดึงเอาเลย
ก่อนก็ได้ถ้าช้าเดี๋ยวเอาชื่อโยมนั้นนะเนี่ย
สามเณรดานุพร
ของใครก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน
เอารูปก่อน
หนึ่ง
สามเณรวิษณุพงศ์
มา
เอาอ่านใหม่เลยอ่านต่อเลย
เอาถือไว้
เอาให้หยิบไปเอง เสร็จแล้ว
โอเค จริงๆให้ท่านถือไว้ก็ได้
บุญเล็กบุญเล็ก
ตัวเดินเข้ามา
บุญเลิศ
โอเค
หมดแล้วตอนนี้เป็นโยมแล้วเป็นโยมแล้ว
โอเค
มาเลยถือมาเลยคนจะรับใบประกาศที่เอาชื่อตัวเองเลยเดี๋ยวอาจารย์
สมยาไทยมิสสมยา
โอเค
มาเลยมาเลยมาเลย ไม่หมดแล้วอาจารย์ นี่โยม
มิสเตอร์แสงวิวัฒน์ ใครแสงวิวัฒน์
โอเค
เอ้าเร็วเร็วไม่ต้องอ่านอะไรรีบมาขอ
มาถ่ายก่อนก็ได้ไม่ต้องของใครของใครหรอก
ใช่
ช้า
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวหัว
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน
มิส
เข้ามาเลย
ใครอ่ะ
ไม่ต้องอ่านแล้วมาเลยเข้ามาเลย
ไม่ต้องอ่านแล้วเอาเวลาอ่านก็รีบมาสิ
โอเคมาเลย
ถือไปเลยใครยังไม่
มาดึงอาจารย์เร็วเร็ว
พระอาจารย์ถือไว้เลยไม่ต้องให้เขาถือเข้ามา
เดี๋ยวค่อยไปแลกกัน
เดี๋ยวค่อยไปแลกกันถือไปเลย
อาจารย์ไม่ต้องถือออกไปเลยออกไปเลยไม่ต้องถือมาไม่ต้องถือมาพระอาจารย์ถือไว้เลย หนึ่งสอง
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ย
ออกไปเลยครับ
อาจารย์ลัคโนจะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคครับไปแล้วครับ
อย่าเร่งอย่าเร่งมากครับอย่าเร่งมากครับงานมันจะง่วง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแลกเปลี่ยนก็ได้
โอเคครับ
หมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องถ่ายรูปเดียวแล้วนะเดี๋ยวให้ท่านไปเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เครื่องละ
เอาหลบไปไหนฮะคนนี้อย่าเข้ามาคิดคนนี้ออกไปหน่อยฮะหนึ่งสองสามโอเคครับ
หมดแล้ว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 เร็ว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 
มีใครที่ยังไม่ได้รับครับ
ไม่เป็นไรไม่รับมาจับใบประกาศได้ก่อน
หนึ่
หรือใคร
สาม
ผมเอง ต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษ
หนึ่งสองสามโอเค
หวันแล้วหวันแล้วหวันแล้ว
หนึ่งสองสาม
ยืมหน่อยครับผม
โอเค
โอเค
มาหมดยังมา
หนึ่ง
เดินตามไป
หนึ่งสองสามโอเค
กด
โอเคอยู่
ไอโฟนไม่มีใครกดให้เนี่ย
หนึ่งสองสามโอเค
แมนแมนแมน
หนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามโอเค
นี่ไม่ถ่ายรูปแล้วนะท่านไปแล้วเด้อ
หมดหรือยังครับหมดหรือยังเหลือสามคนสุดท้ายนะ
หนึ่งสองสามออกไปหน่อยครับ
ออกเลย
ไม่ค่อยเอากล้องลง
หนึ่งสองสามโอเค
เปลี่ยน
อ๋อนี่อันนี้10 กว่ากี่ปี
สองสามโอเค
โอเค สวย
ได้
เลยหมดแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามโอเคไปเลยครับ ออกแล้วครับ
ไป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 
ถอยเลยครับหนึ่งสองสาม
โอเคนะครับโอเคนะครับ
ผมยังไม่ได้เลย
ไม่
เอาแม่ก็ได้
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายรีบหน่อย เอาไม่ได้เราไม่ได้ก็รีบมานี่เอานี่โอเคอาจารย์ ติดยัง
ติดแล้วติดแล้วค่ะ
หลบหน่อยก็
ไอโฟนได้แล้ว
นิมนต์ออกก่อน เดี๋ยวเขาปล่อยของใส่เนี่ย
เร็วๆหน่อยแล้วก็มาอีกทีใจ
เอาไปเลย
กดเลย
หลวงพี่
ได้แล้วกดเลย
ตั้งนานไม่มาเนี่ยหลวงพ่อ
ไปที่เธอ กดเลย
อ้าวแล้วตากล้องเรามา
ขอพระอาจารย์หน่อย
พอละพอละ
แล้วพระอาจารย์ของลูกของคนนะ
ได้ เอาใครหมดละ
หมดยัง
สต็อกละ
หมดยังพระอาจารย์หน่อย
พระอาจารย์สองคน
ใครหิวก็ตักได้เลยหรือเปล่าครับ